นี่ครับผม
บ่กินครับ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้ได้หยังกินเนาะ ยอดรัก
ยำปลาหมึกพี่น้อง ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึก ยอดรักบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง นอนหลับตาตูบตาโปอยู่ พวกพากันนอนตื่นมื้อนี้ มื้อนี้ได้ยำ
นอนหลับฝันดีอะ
ได้ยำคางปลาหมึกมาครับมื้อนี้ ผู้มียำใส่หมากเล่นแหน่ มะเขือเทศ ยำเผ็ดๆ ส่วงๆ เลยอะ เว้าแล้วก็เอาเลย
อีสานใต้บ่ถนัดปานใดเว้ย
เอาเลย ยอดรัก
เนาะ
เสียงนี่แม่นปานคนพวมฝืนหยังมาแล้วครับ เสียง คำใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ ยำน้ำปลาร้าส่วงๆ ตักใส่ ตักใส่แล้ว เฮ็ดกินเป็นตาอยากนะ
น้ำแจ่วพอดีเลยเนาะ
บ่มีไฟแต่งเลยไปเฮ็ดมา สุขภาพก็บ่ดีเนาะ ช่วงนี้เนาะ ยอดรักพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกกรุบๆ เลย โอ้ ส่วงเลย คำใหญ่ๆ เลยครับ ສົດນ້ຳເມືອ ຍອດລັກ.
ດູແລ້ວຢູ່ ນ້ຳໄໝວະ
บั้งไฟล้าน นี่ครับผม
บ่กินครับ อย่างครึ่งหนึ่ง
คำใหญ่หลายพี่น้อง คำใหญ่ๆ ยังส่วง ส่วงคัก
เผ็ดเลย
เริ่มเผ็ด เริ่มเผ็ดพี่น้อง โอ้ ส่วงคัก เหงื่อแตกโซๆ เลย ยำใส่ข้าวโพดอ่อนแหน่ ผักบุ้งแหน่ เผ็ดๆ ครับ โอ้ บ่เบิดอีกคือเก่าครับ บ่ไหว เผ็ดหลายครับ
เผ็ดหลายพี่น้อง เผ็ดหลาย เคี้ยวไปเคี้ยวมาอยู่เนาะ
บ่ไหว บึ้นเลยส่ำนี้พี่น้อง แต่เรื่องความแซ่บนี่บอกเลยว่าแซ่บคัก แซ่บอีหลี โอ้ย มื้อนี้ก็บ่ไหวพี่น้อง บึ้นได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย อยากเอาให้มันเบิดอยู่ครับ แต่ก็บ่เบิด มื้อนี้ก็สิได้ขอกราบขอลาไว้ส่ำนี้แหละเด้อครับ มื้อหน้ากินหยังอีกมาเบิ่งกันอีกเด้อครับ
ฝากติดตามเด้อครับ
ไปละครับ สวัสดีครับ